ก็สวัสดีนะคะมาพบกันหน้านะคะ วันนี้นะคะหน้าก็เอาหวยฮานอยนะคะ แล้วก็หวยลาวนะคะ ก็คือมาลง ในคลิปเดียวกันเลยนะคะเนาะอันนี้เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ประเทศลาวประเทศเวียดนามนะคะ เป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ นาก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ทุกสายงานอาชีพนะคะ อันนี้นะคะบ้านนาคฝนก็มาแล้วนะคะ เพื่อนพี่เนาะนาคก็เลยจะรีบอ่าทำคลิปนะคะหวยลาวนะคะเนาะ ฝนมาอีกแล้วนะคะ พอดีนาคก็มาอยู่ที่ร้านนะคะ อันนี้นาคจะลงเป็นเลขหลักนะคะ เพื่อนพี่อันนี้นาคจะไม่ได้คั่วให้นะคะนาค อ่างวดที่แล้วนะคะ ที่นาคคั่วนะคะ ก็คือมันมันไม่เข้านะคะ เพื่อนพี่แต่หลักเลขก็คือมันมาอยู่นะคะเนาะหวยออกเจ็ดเจ็ดห้านะคะ เลขล่าง หกเจ็ดนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะ ที่อ่า ที่หวยออกสี่สองเจ็ดเลขล่างสี่สี่นะคะ คืองวดนี้นะคะที่ว่า หวยลาวออกก่อนหวยรัฐบาลไทยนะคะ ที่ว่า หวยลาวจะไปไทยหนึ่งตัวนะคะ เพื่อนพี่หนึ่งถึงสองตัวนะ แล้วก็ หวย รัฐบาลไทยนะคะ ก็ออก อันนี้ของไทยนะคะ เดี๋ยวหน้าขอเขียน อ่าแปดหกเจ็ดนะคะ แล้วก็เลขล่าง ศูนย์สามนะคะนี่ค่ะ เจ็ดไปหนึ่งตัวนะคะ เพื่อนพี่สังเกตได้เลยนะคะเนาะแต่จริงๆน่าคิดว่ามันน่าจะเป็นสี่นะคะ แต่มันผิดคาด เพราะปกติงวดที่แล้วน่ะคือมันมันเก้าเยอะเก้ามันมันไปรัฐบาลไทยหนึ่งตัวนะคะ แต่เนี้ยคือสี่มันไม่ไปมันไปเจ็ดนะคะ เนี่ย แล้วก็ อันนี้นะคะคือมันก็ได้เลขหลักนะคะ ก็คือรูดได้นะคะ แต่จับหลักของนาคไม่ได้นะคะ แล้วงวดนี้นะคะนาคก็เลยลงเป็นชุดเน้นให้นะคะ ชุดเน้นบนชุดเน้นล่างนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสิบหน่วยนะคะ ตรงนี้ไม่ได้เน้นหลักนะคะ ตรงนี้จะเป็นสิบหน่วยบนนะคะ ชุดนี้ทางฝั่งทางนี้จะเป็นล่างนะคะ ของเขามันจะมีแค่สามตัวนะคะ อันนี้คือมันจะเป็นล็อกนอกนะคะ เป็นล็อกนอก อันนี้คือมันจะเป็นล็อกในนะคะ ที่นาคติ๊กไว้นะคะ หลักหนึ่งแล้วก็หลักสามเนี่ยคือมันเป็นอีกชุดหนึ่งนะคะ ชุดชุดของงวดที่แล้วนะคะ ที่ว่านาคได้หนึ่งกับหก งวดนี้นะคะ คือมันได้หนึ่งกับสามนะคะเนาะอันนี้นาคก็ติ๊กไว้นะคะ แต่พอเอิญมันมาตรงกับบนนะคะ แล้วก็อันนี้คือเป็นหลักสิบหน่วยนะคะ หลักสิบหน่วย อ่าบนนะคะ ฝั่งทางนี้เป็นล่าง แล้วก็ชุดนี้นะคะจะเป็นชุด เจ็ดสูตรนะคะจะเป็นชุดเจ็ดสูตรซึ่งว่าชุดนี้นะคะที่น่าใช้มาชนกับชุดนี้นะคะ ชุดนี้นะคะสูตรที่เดินดีนะคะที่ว่าหลุดน้อยนะคะจากจากที่ว่าเอาย้ายมาหน้านี้นะคะก็จะมีสูตรสามนะคะ แล้วก็สูตรเจ็ดนะคะสูตรเจ็ดหลุดแค่ครั้งเดียวนะคะย้ายมาหน้านี้นะคะสูตรสามยังไม่เคยหลุดนะคะสูตรสามยังไม่เคยหลุดวันนี้นะคะสูตรสามได้เจ็ดกับได้ห้านะคะถ้าเจ็ดกับห้านะคะมันก็จะตรงกับล่างนะคะตรงกับล่างที่หลักห้านะคะ แล้วก็ตรงหลักสิบหน่วยบนนะคะก็คือห้านะคะ เนี่ยค่ะ สูตรสาม เจ็ดกับห้านะคะสูตรเจ็ด สองกับหนึ่งนะคะอ่ะ อันนี้ไว้ประมาณนี้เดี๋ยวนาคให้แคปนะคะเพื่อนพี่ ฝนมาแล้วนะคะ แล้วก็ฮานอยนะคะ ฮานอยเดี๋ยวนาคให้ดูอย่างนี้เลยนะคะฮานอยเมื่อวานนาคว่าจะลงนะคะแต่นาคลืมเอาขากล้องออกมานะคะก็คือมันไม่มีที่วางนะคะนาคก็เลย อัดวิดีโอไม่ได้นะคะนาคลืมลืมตัวตัวจับ จับขากล้องนะคะ นี่ค่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆพี่แคปได้เลยนะคะเดี๋ยวนาคจะให้แคปอ่าอันนี้ของ ของพิเศษนะคะก็ประมาณนี้นะคะสูตรไหนที่เดินดีนะคะก็จะมี สูตรหนึ่งสูตรสองนะคะแล้วก็สูตรหกนะคะอ่าเพื่อนๆพี่ดูเลยนะคะหนูฟ้ามาแล้วค่ะเรียบร้อย ฮึมห้ำฮึมห้ำมาแล้วนะคะ <laughs> พายุเข้านะคะที่บ้านนาคเนี่ยค่ะ อันนี้ของปกตินะคะเพื่อนพี่ปกติก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้คิดได้หลักเดียวนะคะนี้คิดได้หลักเดียวนี้คิดได้หลักเดียวนะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนาคขอย้อนไปให้ดูว่าสูตรไหนที่ของเขามันเดินยังไม่หลุด สูตรหนึ่ง สูตรหนึ่งสูตรสองนะคะที่ยังเดินเดินใช้ได้นะคะสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรห้าแล้วก็สูตรเจ็ดนะคะ สูตรหนึ่งสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรห้าแล้วก็สูตรเจ็ดนะคะ อ่าสูตรหนึ่งงวดที่แล้วคือนาค น่าจะเป็นวันนี้นะเมื่อวานใช่เมื่อวานนาคไม่ได้ลงนะคะแต่วันนี้ก็ของวันนี้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆพี่แคปได้เลยนะคะเดี๋ยวฝนมาแล้ว นี่ค่ะอันนี้ก็คือของ วี ไอ พี นะคะ นี่ค่ะอันนี้ของ วี ไอ พี นะคะเพื่อนพี่เนี่ยค่ะแคปได้เลยนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆพี่ดูนะล็อกไหนที่ของเขามันเดินดีเราก็เอาล็อกนั้นได้เลยนะคะ อันนี้ของวันที่สิบแปดก็ประมาณนี้นะคะอ่าแคปค่ะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็แคปค่ะ อ่าเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็แคปค่ะ อันนี้ของปกตินะคะของน่าจะเป็นเลขหลักนะคะเพื่อนๆพี่เอาไปจับที่ชุดหลักเจ็ดหลักได้เลยนะคะอันนี้นะคะแล้วก็อันนี้คือจะเป็นหวยลาวนะคะ หวยลาวนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้นะคะนาคก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ คือกดติดตามนะคะ แล้วก็ฝากเพจนะคะ ในเพจในเฟซก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ในร้านนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ของนาคก็ จะเป็นคลิปพระเครื่องนู่นนี่นั่นนะคะ เพื่อนพี่เข้าไปกดติดตามชมได้เลย ถ้ายังไงคลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ ที่บ้านนาคฝนตกแล้วนะคะ